อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับน้องครับ
ต้องทักพี่ลิงกิตก่อนเลยหายไปไหนมา
ครับ พี่ลิงกิตครับโอ้พี่ลิงกิตไม่ค่อยว่างครับทีนี้กับพี่ลิงกิตขอสลามน้องๆก่อนนะครับสลามอะลัยกุมครับน้องๆครับรายัการบ่าวตัวน้อยกลับมาแล้วครับวันนี้เห็นพี่บิวเขาบอกว่า
อืมคร บ รีบทักพี่บุคลีดีกว่าเวลาเหลือน้อยแล้ว
รายการเรารีบครับเวลาเหลือน้อยครับ
ครับสลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับก็ทักทายกับพี่ลิงกิตพี่
ครับผม
คร
มาร์คน้องๆที่ติดตามั
บ
รับชมรายการทางบ้านรวมถึงคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับวันนี้พี่ลิงกิตมาแล้วนะครับ
ครับผม ครับ มาแล้วครับโอ้โหครับผม
น้องๆรอกันนะครับว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมาแต่ตอนนี้ที่มาก่อนพี่ลิงกิตคือน้องๆครับตอนนี้มีสายสดรอเราอยู่แล้วครับมาพูดคุยกับน้องๆกันเลย
ครับ มาแล้วครับโอ้โหไวมากเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุม
อัสสลามุอะลัย
ไอกุ้งคร
วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะ
กุม
ับ
กาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
ครับผมโทรมาตั้งแต่เมื่อเช้าเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห โทรมาแต่เช้าเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
เอ้าน้องอะไรน้องอะไรครับ
ดันยะค่ะ
น้องดันยา
ดานียะใช่ไหมครับ
โอ
น้องดานี้ยะโทรมาจากไหนครับ
คลองตันค่ะ
คลองตัน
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 นี่เองอยู่ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลพี่มารู้จักไหมครับ
นี่เอง รู้จักครับ
รู้จักคลองตันเคยไปไหมพี่มาเคยไปไหม
ครับผม
เคยไปเลยครับ
แล้วเคยไปเจอพี่ดานียะเอ้ยน้องดานียะไหมครับ
ยังไม่เคยเลยครับ
ยังไม่เคยเลยเอ๊ะน้องดานียะอยู่ส่วนไหนของคลองตันเอ้าไม่ใช่ประเด็นนะครับในวันนี้ครับเรามีคำถามที่จะให้น้องๆมาร่วมสนุกในรายการบ่าวตัวน้อยด้วยพี่ลิงกีดพี่
คร
คร
มาร์ทั
บั
บ
ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ให้น้องๆได้มีส่วนร่วมกับคำถามกันไปเนี่ยวันละ3คำถาม
โอ
ครับ
มีทั้งหมด4 วันเนี่ยแล้วก็ผ่านไปแล้ว
้ 4 วัน
12 คำถามด้วยกัน
ครับผม
ในวันนี้ก็จะมีอีก3คำถามเช่นเคยอินชาอัลลอฮ์นะครับพี่ทีมงานเตรียมกันพร้อมเรียบร้อยแล้วหรือเปล่าครับถ้าเตรียมกันพร้อมเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่มาร์ทพี่ลิงกีด
อืม
ครับ
ครับ
เราจะพาน้องๆไปดูกันเลยนะครับว่าคำถามในวันนี้เนี่ยมีคำถามอะไรบ้างน้องดานียะเป็นคนแรกที่มีโอกาสได้ตอบเลยดีไหมครับ
ผม
ค่ะดีค่ะ
ดีนะครับ
ค่ะ
ดีนะครับน้องดานียะเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
โรงเรียนอะไรคะ ตักเบียค่ะ
โรงเรียนตัดบียะอยู่แถวพัฒนาการใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เรียนสนุกไหม
สนุกไหมครับ
สนุกค่ะ
โอ
รอมฎอนเขามีกิจกรรม้อะไรให้หนูทำบ้างอะครับ
แปะสติกเกอร์
แต่สติกเกอร์
ครับ มีแปะสติกเกอร์ด้วย
อืม
นะครับน่าสนุกจังเลยแปะสติกเกอร์อะไรครับน้องดานียะครับ
หืม
เดือนรอมฎอน เดือนรอมฎอนค่ะ
แปะสติกเกอร์รอมฎอนด้วยนะครับพี่คลีได้ยินเสียงพี่อยู่ใกล้ๆเนี่ยพี่อาลีฟแน่ๆเลยใช่ไหมครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอ
โอ้พี่คลีจำเสียงพี่อาลีฟได้นะครับแต่น้องดานียะพี่คลียังนึกอยู่ว่าเอ๊ะดานียะไหนตอนนี้นึกออกแล้วนะครับตอนนี้คำถามพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวน้องดานียะเตรียมไปดูคำถามกันเลยว่าคำถามถามว่าอะไรรบกวนพี่ทีมงานขึ้นคำถามมาในวันนี้เลยครับ
้ ออกแล้ว อ่า
เป็นคำถามที่10แล้วนะครับ
ใส่ถุง
เอ้าคำถามที่10ครับวันนี้คำถามถามว่าผู้ใดต่อไปนี้เป็นเด็กที่ทำความดี
โอ
อย่างถูกต้องในรอมฎอนน้องดานียะครับถ้าหนูอ่านไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าพี่อาลีฟเนี่ยช่วยดูคำถามไปพร้อมกันเลยนะครับคำถามถามว่าผู้ใดต่อไปนี้เป็นเด็กดีที่ทำความดีอย่างถูกต้องในรอมฎอนก็ไก่นะครับมูนิดถือศีลอดทุกวันแต่พูดจาหยาบคายเอ๊ะใช่หรือเปล่านะ
้ อืม ใช่ไหมนะ
ขอไข่ว่ายังไงครับพี่นิกิตครับ
มูรอดไปมัสยิดทุกคืนจะได้วิ่งเล่นกับเพื่อนๆตอนผู้ใหญ่ละหมาด
มูรอดไปมัสยิดทุกคืน จะได้วิ่งเล่นกับเพื่อนๆตอนผู้ใหญ่ละหมาดไปมัสยิดแต่ไปวิ่งเล่นเนี่ยเด็กดีหรือเปล่าขอควายครับมูบีนไม่บ่นหิวเลยในขณะถือศีลอดเพราะดูการ์ตูนทั้งวัน
เอ๊ะใช่ไหมนะ โอ้โหสบายเลยครับอย่างนี้
อ้าว และงองูเหรอครับ
ครับผมมูอาดละศีลอดด้วยอินทผลัมแล้วไปละหมาดมักริบแล้วค่อยมาทานอาหารอื่นๆโอ้โห
ครับ มูอัดละศีลอดด้วยอินทผลัมแล้วไปทาน
ตอบอะไรดีอะเนี่ย
แล้วไปละหมาดมักริบนะครับ แล้วค่อยมาทานอาหารอื่นๆเอ้าน้องดานิยะต้องเลือกแล้วล่ะครับหนูจะเลือกตอบข้อไหนดีครับกอไก่
ครับผม
งองูค่ะ
ข้ององูงองู
ตอบงองูมั่นใจไหมครับมั่นใจไหม
ไม่100%
คำตอบสุดท้ายนะครับ
มั่นใจ 100% เลยอ่ะเอ้าดูสิว่าน้องดานิยะจะตอบถูก
โอ้โห
แล้วจะไม่หิวหรอ
หรือเปล่า ไม่มั่นใจกอไก่หรอครับกอไก่นี่ถือศีลอดแล้วก็พูดจาหยาบคายอย่างเงี้ย
ไปแล้ว
เอ้าเอาเป็นว่างองูแล้วกันนะครับไปดูคำเฉลยกันดีกว่าว่า
งองูเฉลยเลยครับ
น้องดานิยะจะตอบถูกหรือเปล่า
คุณท่านนบีให้ทานอินทผลัมและน้ำเปล่า
อ๋อนี่ไงท่านนบีแต่หาลำน้ำเปล่าน้องดานิยะมองไปที่หน้าจอครับ
อ๋อ ครับผม ครับผม
คำเฉลย ขึ้นมาแล้วถูกด้วยเนาะรีบดีใจแทนน้องไปด้วยเลยนะครับเอาละครับขอบคุณมากเลยน้องดานิยะน้องอาลีฟครับเดี๋ยวจากกุมุลลอฮ์ไครอนครับเอาเดี๋ยวปล่อยอากาศให้เพื่อนได้ตอบคำถามข้ออื่นด้วยแล้วกันนะครับน้องดานิยะได้ไป1คะแนนนะครับยาซากิลลอฮ์ไครอนครับโอกาสหน้าโทรมาอีกนะครับ
ครับผม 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 หนึ่งคะแน น ครับผม
ค่ะ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม พี่บูคอรีครับ
ว่ายังไงครับพี่นิกิต
ถ้าอินทผลัมกับน้ำเปล่านี่ถ้าภาษาบ้านพี่ลิงกิตเรียกว่าว่าตามมากับไอกอซองครับ
วะตามา
ว่าตามมาไอกอซอง
ไอกอซอง โอ้วะตามาไอกอซองนี่
โอ้ครับผม
วะตามมา
สุนนะนบีเลย
สุนนะนบีครับ
นะครับเอาเป็นว่าพี่ม้าพี่กิตครับถ้ามีสายต่อไปรออยู่แล้วเนี่ยเราตัดมาให้น้องๆได้โทรมามีส่วนร่วมกันเลยนะครับแต่ตอนนี้ขึ้น
ครับผม อ่าครับ
คำถามนะครับของข้อต่อไปก่อนข้อ
ครับผม
11 นะครับว่าคำถามถามว่ายังไงมีคำเฉลยว่ายังไงบ้างนะครับเอาพี่ทีมงานขึ้นมาเลยครับข้อ 11 นะครับเป็นข้อ
ข้อ11 ครับผม
2 ของวันนี้นะครับเดี๋ยวเรารับสายสดแล้วก็นำเสนอกับน้องๆไปพร้อมๆกันเลยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ
น้องอะไรครับ
น้องนาซีรีนค่ะ
น้องนาซิรีนโอ้น้องนาซิรีนมาเก็บคะแนนทุกสัปดาห์เลยน้องนาซิรีนครับฟังคำถามนะครับคำถามถามว่าคำพูดของผู้ใดต่อไปนี้เป็นคำพูดที่ถูกแสดงว่ามีถูกและมีผิดพี่มาร์ท
โอ้โห
ครับ
พี่ลิงกิตครับไปดูกันเลยกอไก่บุชรอบอกว่าเราสามารถพูดไม่จริงได้หากเป็นแค่การล้อเล่น
ครับผม อ
กอไก่นะคืรับ
ม
ขอไข่ครับนุฮาบอกว่าเราห้ามพูดโกหกในเดือนรอมฎอนแต่เดือนอื่นๆไม่เป็นไร
โอ้มี
ขอควาย
อืม
เหตุผลครับ
ฮุสนาบอกว่าการถือศีลอดไม่ใช่แค่อดอาหารแต่ต้องอดการพูดจาโกหกหรือไร้สาระด้วย
โอ
อื
งองูฮู
้
ม
ดาบอกว่าใครที่ถือศีลอดแล้วโกหกให้ไปแก้บวชทันทีเพราะบวชแตกแล้ว
บวชแตก
อ้าว
บวชแตกเอ้าข้อ 11 นี้หนูจะเลือกตอบข้อไหนดีครับน้องนาซิรินครับกอไก่บุชรอ
โอ้โหข้อไหนครับเนี่ย
ขอไข่นุฮาคอควายฮุสนาและงองูหูดาครับตอบว่า
คอควายค่ะ
คอ
คอคว
คอควายคือ
ควาย
าย
ฮุสนาบอกว่าการถืออดไม่ใช่แค่อดอาหารใช่ไหมครับแต่ต้องอดการพูดจาโกหกหรือไร้สาระด้วยมั่นใจไหมน้องนัสรินครับ
มั่นใจหรือเปล่า
อัสสลามุอะลัยกุม
ครับ
ว่าอะไรมุสลามเอ๊ะมีเสียงใครแทรกมาด้วยน้องนัสรินครับ
เอา ใครครับเนี่ย
อย่างน้องค่ะ
เลือกคำตอบ
ยัง
คอควายใช่ไหมครับ
คอควาย
ถูกไหมครับคอควายนะครับ
ถูกไหมครับถูกไหมครับ
มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
มั่นใจไม่มั่นใจไม่รู้ตอนนี้ขึ้นเครื่องหมายถูกไปแล้วนะครับคอควาย
โอ้ถูกต้อง
ถูก
ฮุสนา
ครับ
ต้องนะครับ
บอกว่าการถือศีลอดไม่ใช่แค่อดอาหารครับแต่ต้องอดเรื่องของ
ครับผม ไร้สาระ
การพูดจาโกหกไร้สาระไปด้วยเก่งมากๆเลยน้องนัสรินไปเอาคำตอบมาจากไหนเนี่ย
ครับผมเก่งจริงๆครับ
เออ
อ่ะ
เพราะ คิดเองค่ะ
คิดเองนะครับค
อ
โอุ้
ณว่า
ืม
โล
รายการบอกตัวน้อยเคยตอบหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันอ้าวขอบคุณน้องนัสรินมากครับได้ไป1คะแนนแล้วนะครับสัปดาห์นี้ครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ใครจะเป็นคนที่เก็บคะแนนได้มากที่สุดครับขอบคุณน้องสรินมากครับยาซากิลลาฮุค็อยรอนอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ลุงวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับผมจบไปอีกสายแล้วพี่นิกิตพี่มาร์ทตอนนี้
ครับผม
ครับ
น้องดาเนีย1 คะแนนน้องนัสริน
น้องดันยะ 1 คะแน
หนึ่งคะแน
1คะแนนนะครับ
น
น
เก็บกันไปคนละ1คะแนนด้วยกันนะครับและ
ครับผม
ในวันนี้จะมีใครที่จะมาเป็นสายต่อมานะครับคำถามของเราเนี่ยเราบอกกับน้องๆและพี่ลิงกิตพี่มาร์ท
อ่า ครับผม
วันหนึ่งเนี่ยเราจะเตรียมไว้3คำถาม
วันละ3ข้อ
ใครโทรมาก่อนก็มีสิทธิ์ที่จะตอบก่อนนะครับใครโทรมา
ครับผม
ครับ
สายที่2ที่3เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตอบคำถามต่อมาด้วยเอ้าตอนนี้เหลืออีกคำถามหนึ่งครับน้องๆอาจจะยังไม่มั่นใจเพราะยังไม่เห็นว่าคำถามเป็นยังไง
ท้ายแล้ว ครับผม
ไปดูคำถามกันเลยแล้วกันครับไปดูเลยนะครับในข้อ 12เนี่ยคำถามว่ายังไงไปพร้อมๆกับสายสดเลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
คำถามพอเลย
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับน้องอะไรครับ
น้องนุสวีค่ะ
น้องนุสวีวันนี้มาเก็บคะแนนเหมือนกันน้องนุสวีน้องนุสวีครับมาดูคำถามกันเลยนะครับคำถามถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง เมื่อกี้มีถูกอันนี้ไม่ถูกบ้างนะครับข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะครับกอไก่ท่านนบีมักจะละศีลอดด้วยอินทผลัม
อันนี้ไม่ถูกนะครับ อ่า
ขอไข่หากท่านนบีไม่พบอินทผลัมในการละศีลอดท่านจะดื่มน้ำ
อืม
ขอควายเวลาละศีลอดของมุสลิมคือดวงอาทิตย์ขึ้น
โอ้
และงองูเราควรรีบเร่งในการละศีลอดเมื่อได้ยินเสียงอาดานมักริบ
อ่าข้อไหนเอ่
น้องนุสวีครับเลือกตอบข้อไหนดี
ย
คอควายค่ะ
ก็
โอ
ตอบคอควายคอควายคือ้เวลาละศีลอดของมุสลิมคือดวงอาทิตย์ขึ้นใช่ไหมครับ
คอควาย เอา เอาจะใช่สิครับ
ข้อนี้มันไม่ถูกใช่ไหมครับ
ถูก ถูกนะครับข้อเนี้ย
ถูกหรือไม่ถูกครับ
ไม่ถูกค่ะ
โอ
อ้าวไม่ถูกแล้วทำไมหนูเลือกอะครับ
้ไม่ถูก
อืม
ทำไมหนูไม่เลือกข้อที่ถูกล่ะครับ
แล้วไม่ถูกเลือกทำไมอะครับ
ไม่ใช่ไม่ถูกแบบนั้นครับ
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมครับพี่มาร์คครับเพราะคำถามบอกว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกน้องนุสบีก็
ครับ
อ๋อ
เลยเลือกคอควายเพราะว่ามันไม่น่าจะถูกแล้วที่ถูกคือ
เลือกข้อที่ไม่ถูก ทุกข้อข้ออื่น
ครับ
ต้องละศีลอดตอนดวงอาทิตย์ตกค่ะ
อ
อ๋อต้องให้ดวงอาทิตย์ตกไม่ใช่ดวงอาทิตย์ขึ้นเอ๊ะจะถูกหรือ
ืม
ครับผม
เปล่านะไปดูเฉลยกันเลยเฉลยว่ายังไงครับ
เลย แป้
ตึ๊ดตึ๊ด
คอควายนะครับเวลาละศีลอดของมุสลิมนั้นคือดวงอาทิตย์ขึ้นผิดนะครับที่ถูกนั้นคือต้องดวงอาทิตย์ตก
ง โอ้โหเก่งมากเลยครับ
ตก
ตก
คือเข้าสู่เวลาละหมาดมักริบนั่นเองนะครับเก่งมากเลยน้องสวีไปรู้คำตอบนี้มาจากไหนอะครับ
ครับผม
เอาคำตอบมาจากไหน
มาจากไหนครับ
คุณครูสอนค่ะ
คุณครูสอนคุณครูที่อยู่ข้างๆหรือเปล่าครับ
คุณครูสอน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับคุณครูที่โรงเรียนสอนนะครับเก่งมากเลยน้องสวีครับตอนนี้หนูได้ไป1คะแนนของสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
ฮัมดุลิลละนะครับตอนนี้ได้กันไปคนละ1คะแนนแล้วครับยะซากุมุลลอฮ์ค็อยรอนครับขอบคุณน้องสวีมากพรุ่งนี้อย่าลืมโทรมาอีกนะครับ
ครับผม เก่งกันทั้งนั้นเลย ครับผม
ค่ะ
ครับผมครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
โอ้โห
ครับผมพี่มาร์ทพี่ลิงกิตน้องๆเก่งไหม
ครับผม
ครับ
ครับ
กูได้ยินคำตอบแล้วชื่น
เก่งทุกคนเลยคร
เก่งมากเลยนะครับ
ใจครับ
ับ
ไม่มีใครที่ตอบผิดตั้งแต่เริ่มถามตอบตั้งแต่เข้าสู่วันแรกรอมฎอนมาเลย
โอ้โห ครับผม
พี่ลิงกิตพี่มาร์ทแสดง
อืม
ครับผม
ว่าน้องๆเตรียมตัวมาดีมากนะครับ
เตรียมตัวมาดีเตรียมตัวมาด
ครับ
แต่พี่บุคลีคงจะเสียใจมากเลยพี่ลิงกิตพี่มาร์ทถ้าหากว่าน้องๆเนี่ยตอบกันในคำถามเนี่ยได้อย่างเดียวแต่การปฏิบัติเนี่ยไม่ได้
ี อ้าวทำไมอะครับ โอ
อืม
นะครับที่เราได้เอาคำถามต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการให้น้องๆได้ทบทวนกันพี่ลิงกิตพี่มาร์ท
้ ครับผม
อย่างตัวอย่างที่เราได้นำเสนอไปนะครับ
ครับ
ถือศีลอดได้ทั้งวันเลยไม่กินอาหารแต่พูดจาหยาบคาย
ครับ อืม
อันนี้ดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีนะครับหรือบางคนบอกว่ารอมฎอนเราห้ามโกหกพี่ไหมพี่ลิงกิตแต่พอหมดรอมฎอนเราโกหกกันได้
ครับ อืม โอ
อัน้นี้ดีไหม
ไม่ดี
ไม่
ไม่
คร
ดี
ดีนะครับซึ่งคำถามทั้งหมดที่ถามน้องๆไปเนี่ยนะครับต้องการจะให้น้องๆเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับคำถามของเราในการที่จะตักเตือนตัวเองและก็บอกกับคนรอบข้างว่าสิ่งต่างๆที่ไม่ดีเนี่ยมันไม่ดีสิ่งต่างๆที่ดีเนี่ยมันดีควรที่จะรักษามันไว้ตอนนี้มีสายสดเข้ามาพูดคุยกับน้องๆนะครับแต่ไม่ใช่คำถามและพูดคุยบรรยากาศทั่วไปของรอมฎอนแล้วกันครับอัสสลามุ
ับ ครับผม ครับผม สายสด อ่า ครับผม
อัสสลามุอะลัยกุม
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
กุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับน้องอะไรครับ
น้องอาอี
น้องนาอีมอัสสลามุอะลัยกุมี
น้องนาอ
น้องอ
ม
ครับน้องนาอีมี
ม
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับน้องนาอีมโทรมาจากจังหวัดสงขลาหรือเปล่า
ใช่
ใช่ด้วย
โอ
ใช
นะครับเอ๋พี่คลี
่
้
รู้ได้ยังไงเนี่ย
เขาได้รู้ได้ไงอะครับ
น้องนาอีมครับพี่คลีคิดถึงน้องนาอีมมากเลยนะครับ
ครับผม โอ้
น้องนาอีมเป็นน้องนาอีมคนเดียวกับที่พี่คลีคิดอยู่หรือเปล่าไม่รู้พี่อังกฤษครับ
ครับผม
เพราะก่อนหน้านี้พี่คลีได้คุยกับคุณปู่ของน้องนาอีมด้วย
โอ
อื้ม
นะครับน้องนาอีมครับถือศีลอดเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม
ไม่ได้ถือศีลอด
ยังไม่ได้ถือศีลอดเลยนะครับแล้วน้องนาอีมอยากจะถือศีลอดไหมล่ะครับ
อืมครับ
อยาก
โอ
อยากถือศีลอ้ดน้องนาอีมต้องทำยังไงบ้างอ่ะถ้าจะถือศีลอดเนี่ย
ต้อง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  อ่ะ ต้อง
ครับ ตามนั้นเลยนะครับตามที่น้องบอกเลยนะครับ
ตามนั้นเลยครับ
คือยังไงน้องนาอีมแปลให้ฟังด้วยทุกคนไม่เข้าใจอะครับน้องนาอีมครับ
ตามนั้นเลยครับ
เวลาหนูจะถือศีลอดหนูต้องทำอะไรบ้างน้องนาอีมลองบอกเพื่อนๆหน่อย ทำอะไรบ้างครับ
อดอาหาร
ต้องอดอาหาร
โอ
อื
ถูกต้องเลย
้ครับ
ม
เห็นไหมพี่ลิงกิตพี่มาร์ทน้องนา
ผม
ครับ
อีมก็มีความรู้มีความเข้าใจเรื่องการถือศีลอดเหมือนกันแล้วเขาอดตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ อดตั้งแต่เมื่อไหร่ อดตั้งแต่ตอนไหนถึงตอนไหนครับ
ตอนเช้าถึงตอน ตอน
ครับ
ตอนมักกะริบหรือเปล่านะ
ตอนเช้า
มักริบ
ถึงมักริบอย่างที่พี่มาร์ทบอกเลยนะครับอดตั้งแต่ตอน7
อ๋อ
โมงใช่ไหมครับแล้วก็ถึงมักริบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ผม อ่า
หรือว่าไม่ใช่
ซุบฮีหรือเปล่าซุบฮี
พี่มัดใบให้น้องๆฟังอีกแล้วนะครับอดตั้งแต่เวลาละหมาดซุบฮีใช่ไหมครับ
ไป
จนกระทั่งถึงเวลาละหมาดมักริบใช่ไหมครับน้องนาอิมครับ
ใช่ครับ
โอ้เยี่ยมมากเลยแสดงว่าอย่างนี้พี่ลิงกิตพี่มัด
ครับ
ครับผม
ครับน้องนาอินทำได้พี่คลีคิดว่าน้องนาอิน
ทำได้ครับ
ครับ
สามารถทำได้นะครับพี่คลีเป็นกำลังใจิให้น้องนาอิมนะครับแล้วก็น้องนาอิมลองพยายามอดอาหารดูนะครับ
ทำได้ส ครับพี่ลิงกิตด้วยครับ อ่า
ครับ
ครับตื่นขึ้นมาทานอาหารสะฮดกับคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็อดอาหารตั้งแต่ช่วงละหมาดซุบฮีเสร็จเลย
โอ้ ครับผม
นะครับแล้วไปกินอีกทีเนี่ยก็นู่นเลยมักริบเลยลองพยายามดูถ้าไม่ไหวเนี่ยค่อยว่ากันแต่เบื้องต้นตั้งใจไว้ก่อนนะครับน้องนาอิมนะครับ
ครับผม ครับ ตั้งเนียดก่อนเลยครับ
ครับ
ครับขอบคุณน้องนาอิมมากเลยพี่ครีพี่หิมัสพี่ลิงกิตช่วยขั
ผมคร บ
ครับ
อดุอาให้น้องนาอิมได้ประสบความสำเร็จในการถือศีลอดด้วยนะครับ
ได้เลยครับ ครับผม
ครับ
ครับยาซากัลลอฮุคอยรอนน้องนาอิมโอกาสหน้าโทรมาไวกว่านี้หน่อยจะได้ตอบคำถามด้วยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม กุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลาม
ครับผมน้องนาอิม
ครับ
ราชเดวะ
ราชเดวะ
ถ้าคุณจำนามสกุลไม่ผิดถ้าผิดมาอัพด้วยนะครับคุ้นๆว่าใช่นะครับเอ้าพี่หิมาสพี่ลิง
อืม อืม
ครับ
กิตครับ
ครับ
ครับ
เหลือเวลาอีกไม่กี่นาทีแล้วพี่มาสพี่ลิงกิ้ตโดยเฉพาะพี่ลิงกิตเนี่ยอยากจะฝากอะไรกับน้องๆโดยเฉพาะในช่วงรอมฎอนเนี่ย
ผม โอ ครับผม อยากจะฝาก
อืม
ครับ
โอ้ยพี่ลิงกิตอยากฝากน้องๆว่า
ว่า
อย่าลืมมันทำความดีเยอะๆช่วงรอมฎอนนะครับ
ความดีมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าน้องๆอยากจะทำความดีและมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ
ครับผมความดี
White Channel ไปด้วยทำยังไง
โอ้เยี่ยมบริจาคครับบริจาคเล็กๆน้อยๆ
บริจาคเลยขอดุอาให้เราด้วยนะครับให้เราเนี่ย
โอ้ขอดุอาให้ไว้ด้วยครับ
ยังคงความสีขาวของ White Channel เอาไว้ครับพี่มาร์ทพี่ลิงกิตครับ
อ่า ครับผม
ก็จะเป็นโอกาสในการที่เรานั้นจะไม่ได้คุยกันแค่ในดุนยา
ครับผม
เราจะไปคุยกันที่ไหน
วันอาคิเราะห์ครับ
จะไปคุยกันในกูโบด้วยใช่ไหมครับ
คุยในกูโบโอ
กูโบไม่รู้จะได้เจอกันหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าวันอาคิเราะห์เนี่ยพี่มาร์ทพี่ลิงกิตครับน้องๆติดัตามรับชมรายการทางบ้านครับหากว่าเราบริสุทธิ์ใจในการทำความดีเพื่ออัลลอฮ์และเรียกร้องไปสู่ความดีนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้น้องๆได้มีส่วนร่วมในการโทรมามีส่วนร่วมในความดีแบบนี้เนี่ยพี่ลิงกิตพี่มาร์ท
้ ครับผม คร บ ครับผม ครับ
ครับ
เป็นความดีที่เราเอาไปคุยกันต่อได้อินชาอัลลอฮ์
ผม โอ
ครับ
ในวันอาคิเราะห์อย่างแน่นอนครับวันนี้รายการบ่าวตัวน้อย
้ ครับผม
มาแบบไวๆแล้วก็ไปแบบไวๆนะครับ
มาแบบไวๆครับ
อืม
เอาว่าพรุ่งนี้นะครับเจอกันเวลาเดิมเราจะพยายามให้ไวกว่านี้พี่ลิงกิตพี่มาร์ทครับสำหรับ
โอ้โหครับผม ครับผม
ครับ
วันนี้ครับรายการบ่าวตัวน้อยบอกลากันไปก่อนครับน้องดานิยะ1คะแนนนัสรี1คะแนนและน้องนุสวีอีก1คะแนนดูว่าพรุ่งนี้ใครจะมาเก็บแต้มได้เพิ่มอีกนะครับ
ลาแล้วครับ ครับผม ครับผม ครับ
ครับ
วันนี้บอกลาก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลา
วัสสลา
อัสสลามุ
มุอะ
มุอะลัย
อะลัย
ลัยกุม
กุมวะเราะ
กุมวะเราะ
วะเราะห์มะ
ห์มะตุ
ห์มะตุลล
ตุลลอฮิ
ลลอฮิวะ
อฮิวะ
วะบะเราะ
บะเราะ
บะเราะกา
กาตุฮ์
กาตุฮ์
ตุฮ์
The rains of summer and winter's night,
It was
Allah gave us the word.
Yeah.